น้อยนี่ไงพี่น้อยต้องมาไฟนี่
ของเจ้าหน้าที่
ขึ้นเม็ดแล้วมั้ง นี่เทคุณว่าเทจะอุทยานเนี่ย
ที่เป็นเจ้าของที่
นี่เจ้าของทีมตัวอย่าง
ทางสารของนาไปไว้ตรงนี้นะ
หนูโน่ไปเกียบไปฮักกันไปหน่อย
ไปเลยจู้
ไปเกียบมาแล้วกันวัวแดงๆมันนั้น
เก็บไฟฟ้า
พี่มู่นี่มันได้รูปช่วยอย่างเดียว
เพี้ยนผมแม่ครบทุกเส้นเลย
พี่มู่นี่มันได้รูปใหญ่ช่วยจริงๆเลย มันไปได้
น้องเดีย
ถ่ายรูปตรงนั้นกัน
น้องเดียตำใหญ่นั่นน้องเดียดีกีตาร์ยาว ไอ้ ร้อยนี่เด่น
เราตกลงไม่ได้ออกกำลังกายแล้วสิ้นไปแล้ววันนึง
นี่ศิลปินเดียว
สิ้นไปวันหนึ่งแล้วกำลังกายก็ไม่ได้ออก
อันนี้เดียวกันลงตัวลงตัวตะกันเดินไปลงตรงนี้ ตะกันเดินขึ้นไป ในชาพลังงาน
จริงๆเขาไม่ใช้เหมือนเป็นไทรอยด์แบบนี้เขาไม่ใช้ออกกำลังกายแบบแรงๆนะมันเผาพลาญแรงไปเลยแต่ว่าพอไม่ได้ออกกำลังกายหัวใจมันไม่ได้งั้น มันชาไปอันนั้นต้องใช้เผื่อนที่เป็น พลังงานเผื่อไม่ได้เผาพลาญง่ายแบบนั้นตัวเลยถือมันไม่ออกกำลังกาย มึงในหัวชามันยกขึ้นออกรู้หัวชายังมีหัวไฟ
ตรงนี้ถ้วยของยิงตุกยาเนี่ย
ก็ก้าว
นั่นน่ะขอข้าวหน่วยร้อยนู้น
น้อย น้อยน้อยน้ำบ้าว่า
มอกปั่นโรงงานมา
วันนั้น
บอกว่าควันโรงงานควันโรงงาน
วันนั้น วันนั้นเลยไปเห็นเลยเข้านี้
โอ้นัวฟังโอ้ต้องเข้าหลนู
ทีหลังกันนะว่าพี่ที่มาแล้วน่าจองบีไม่แต่เต็มเม็ดแล้วเลยไม่มีแล้วเต็มเม็ดแล้ว
อืม ไอ้ บ่าวนั้นเรียกว่ามันจงเป็นอาทิตย์แต่ว่าอยู่ข้างเต็นท์เรา
จองเต้นนี้ว่าจองไอ้นู้
จงเต็นท์
ทำไมจองไปอาทิตย์ละเราโทษแต่ว่านี่เราก็ได้ละ
มันจงไปอาทิตย์เลย จงลงหน้าอาทิตย์
อ๋อมามันจองล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งมึงก่อนมันนี่มา
อาทิตย์ที่แล้วเต็มเม็ดอาทิตย์ที่แล้ววันที่3 วันเลย
อ๋อ เราโทษโจกแต่ว่านี่ ไอ้ช้างมันดีมาเอ้า บรรยากาศเรา
ไม่นอน
ก็
ก็
กันนะ
เบื่อก็ไม่รู้
อ๋อ
เสียเลย
ลงไปถ่ายรูปเหรอ
ไปตัดยางก่อนไปเก็บยางก่อน
เฮ้ย
ไปเก็บยางก่อน
ลงไปถ่ายรูปเหรอ
นี่เดี๋ยวนี้ต่างต้นร่วนก่อน
แค่8 โมงแล้ว มาทนายกขึ้นตั้งแต่ประมาณ6 โมงคืนนี้นะ
ลงไปถ่ายรูปกันเหรอ
นอนรับไม่นิดกลัวว่าไอ้กลัวว่าติดต่อตื่นสายถึงอ่ะมอกขึ้นก่อนได้แบบนู้นแบบนี้เราตกลง
รับอย่างไร
มึงรับบ่ายเราไหม
เช้าอยู่ การโดนเจ็บพอกันนะครับการเต้นพอดีเลยพอดีด้วยนะ การโดนเต้นพอดีเลยพอดี
นั่นไม่ใช่ต้องก็ป่วยมัน
ไอ
อ่ะพี่นอนบายบาย
้
สั้นเลย
ไปไหนต่อละทีนี้เดี๋ยวไหนต่อนี้ มีที่ไหนเดี๋ยวต่อนี้ โปรแกรมที่ไหนต่อนี้ นี่นี่แถวนี้มั้งเดี๋ยวจะไปข้างหลังก่อนเดี๋ยวกลับมา
นี่วัดนี้
เอาแถวนี้ของมอกดี
ดู
นี่ก็ทางซ้าย
เอาเนี่ยมอก
โรมวยฟังโรนัวที่ว่าก็ทำไอ้ควนตาเรินน่ะนู่นนู่นมีจริงเลยเถอะไป
โอ้
เราปล้ำอยู่ข้างบนนู่นเลย
วะเดี๋ยวไปฟังนู้นไปถ่ายรูปได้ไหม
นี่น้อยนี่บอกเป็นคุยควายเลย
โอเค
เพื่อนเคยที่ตอนไปในข้าวขายที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเราเห็นมันทะเลหมอกจริงๆเลยอะไรเห็นกับตามาทีตอนไปเชียงใหม่ก็อยู่พันนี้ที่แมวพาไปแต่ก็นั้นไม่ใช่อะไรนั่น ที่จุดชมวิวห้วยน้ำดังนั้นครับ
แน่ มันขึ้น8โปร
เดี๋ยวให้น้องบ้านมันเรียนจบก่อนนะมันมีตั้งเสือตัวเครื่องบินเองก่อนเราต้องไปเที่ยวกัน
ตรงนี้ก็ทำได้แล้วไม่รู้
ไม่งั้น รีสอร์ท
วัด
ไม่งั้นอ้อวัดไม่งั้นแม่
นี่ทางขึ้นวัด
โอ้คุณรถโดยถูกประมาณคุณก็ถูกไหม
จอดรถตรงนี้มีที่
เดิน จอดรถตรงนี้
ผลมาป้อยมาขายถูกขี้รถขึ้นไปเวลามันชัน
จอดรถตรง มีที่จอดรถเขาเลย
มาขึ้นได้มาต่าง
เร่ง
มีลานจอดรถนี่เขาเก็บ
เก็บ มันไม่ได้ขยายที่
มาถึงชันแบบนี้คนมาขึ้นมา
ลานจอดรถ
นี่ก็ทำลานจอดรถ
อ๋อนี่ก็ต้องเอาดินมาท่มนะ
แล้วก็ให้เดินขึ้นไป
โอ้นี่ไงมีที่ไม่ได้มาเช้าวันนี้เลยโอ้ยนู่นไง
โอ้
เพื่อนกล้าไปชวนลงมาข้างหลังเลยแหละทำไมนี่
ย โอ้
ไม่รู้ข้างบนนู้นไม่เห็นมีถึงข้างหลังมันจะมีเยอะอะไรแบบนี้
เฮ้ย โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
ซึ่งเขาเลยไม่งั้น
ตามลาลงโลก
ถ้ามา4 นาทีลงได้แค่นี้
ในวัดนี่บ้านห้องน้ำบ้านเต็มเลยห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำบ้านเลย
นี่ตาผ่านบุญเหรอหรือไข่แดงๆนั่น
ดูแลห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำ
ตาม
สะอาดอ่ะ
ห้องน้ำเรียบร้อยเลย
ห้องน้ำสะอาดอ่ะ
มันก็บีบแต่ตรงนี้
โอ้ยหมอก
ตรงนี้ก็ช่วยตรงนี้
โอ้ตรงนี้ก็สวยนี่พี่น้อยแต่มันใช่เลยอะป่านี้
โอ้ตู้บังอ่ะใต้หมอกเลย กลับมา5 นาทีแล้วลงมาได้โลหนึ่ง
นี่มั่วทำไมยากบนนี้มันปลื้มมั่งไม่รู้นะ
มันก็ทำไปนะ
อ๋อแล้วสิก็ว่าทำบางทีก็เขานะ เฮ้ยเจอไอ้มันด้าขนาดเรา3 แสนว่า
กลางล่างมันโรงงานเลยเดี๋ยวไม่เห็นมั้ยแต่ว่า
เรา3 แสนว่าหรือมันด้า
โรงงานมาย่าง
บนด้าซ่องราคาไอ้งูถู
มาได้เลย
มันด้าซ่องราคารถไม่เครื่องดีเซลวันมือโอ้6-7
จะเทศว่าเลย
แสนนั่น
จะไปเทศดูดีจริง
โอ้7-8 แสน
นี่น่าจะ
โอ
ดีเซล
บุกเบิกทำรีรถ้
เหมือนนี้นั่นน่ะ
จะพัฒนาไปตรงว่าง
อุ้ย
เอานู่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 ย
ตรงนี้ก็ช่วย
โอ
า
สม้รรถนะไปตรงว่างพัฒนา
อุ้ยหมอก
เพื่อนว่าเนี่ยมือร่องคันเดี๋ยวปีหน้าร่องปีก่อน
การโกน การโกนการความประหยัดความเร่งไปตรงว่าง
เดี๋ยวคอยห้านะ เดี๋ยวคอยมาไม่พี่นาว่าเดี๋ยวคอยจ้อง
พวกจะเหล็กขับอย่างร้อย ขนาดโซ่ขนาดบาลาโซ่เลย
อุ้ยหมอกอ่ะ
แต่ถ้าบาลาเช่าอยู่ไปตรงว่าง
มาด้าสอง
นี่ตรงนี้
เออแถวนี้ก็ได้ข้อเขาถ่ายรูปจอดตรงนี้ไปถ่ายรูปได้ไหมนี่มองตรงนี้เพไปลองจอดตรงนี้ไปถ่ายรูปหน่อยที่เธอ ข้าไปทำก็เลยถ่ายรูปได้ไหมคะที่พักไม่ว่าที่พักไม่มีเนี่ยนี่แหละที่ปนิพาเธอมาเช้าตรงนี้เอาวิวนี่แหละ
จอดได้นะ ตอนนี้นะ
เออเพื่อนที่พาเธอมาเช้าเอาวิวนี่แหละที่เพื่อนเล่ที่พินจิบว่ามันไล่คนมันนั่นไล่ตั้งซึ่งเพื่อนนั้นแต่ว่าหน้าเพจของมาไม่รู้จดไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวก็มาไม่รู้ไปข้าไปเลยก้นเขาไว้ เขาให้ข้าวกับข้าวไม่ข้าวก็แล้วแต่มินคลาดเหรอเธอ
พลาดเลย
มินคลาดอ่ะ
พลาดเลยก็เราไม่ใช่เราเลี้ยงพลาดเลย
มินคลาดอ่ะ มินคลาดมินย่าง ไปถามคนอะไรที่ว่าขอขึ้นมาถ่ายรูปได้ไหมคะ มินคลาดมินย่างรถเรานี่แหละ มินคลาดรถเรานี่นะเธอ มินเธอเชื่อแต่กันมาจอดวักเมียนมันไม่มีรถผมอื่นไหม มิน
มันคือคลาสคืออะไรอ่ะ